ไม่พัฒนาเออ ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึงเออ ป้าแม่ไม่กินจีกูดเราแดกข้าวบูดกันดีตายแล้วอ่ะ ป้าเราไปนั่งห้องอาหารมั้งไอ้ตา กูว่าไปขึ้นรถ ป้าเมียกินข้าวอ่ะกว่าขึ้นรถเลย ขึ้นความรถเจ็ดกว่าปิดตู้กันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิดตู้ออกจากบ้านไม่ใช่มันปิดตีอ๋อตู้บ้านเออ ข้าเมียลงไปปิดตู้บ้านกูว่าตามมานะกูเก็บไปกล่าวนาโดน เจ็ดโลได้กูไปจอดใต้ คราววันเจอบงกึ่งเมียไม่มาตีพอสักเดียวหลอมาเดินไม่รอดจังหวะปล่อยรถตุกมู่มาอ๋อ ว่ามู่มันบัดกี้ตั้งตัวเมียกู หัดเนื้อมาจึงขึ้นความรถพอความรถปั๊บเมียว่ารอนี่ตายรถเติ้น เปิดไอ้ที่หวะ รถร้อยรถเครื่องฮะจะเปิดได้เพื่อรถเครื่องว่าเราตั้มรวยเรา เราตั้มมาเรารวย เปิดไอ้ที่พี่ว่าพิจอกตา เมียยืนตุ้มกรอบแกรไปนู่นทำร้อยกลมจอก อะไรเต็มนกกันนะ เก้ไปได้ราคา นกกันนะ เก้ไปได้ราคาหน้าที่ได้ว่าเพื่อน้องเย็นมั่งเร็วปิดจอกแล้ว เออยักลุยลุยแล้วเปียวะ นี่ลำรุยรุยมาแต่น้อยไม่รุยรุยเพื่อรถน้ำแกงมาจุนโบงอยู่แล้วอ๋อ ข้าวป่าปั๊มมึงเอากู สามวันต่อได้ตึงร้านอาหารนี่กินข้าวซอยข้าวโรงพยาบาลอยู่แล้วไปตึงหนังจังอาหาร ทีนี้กูว่ากินไรจังแต่น้องคุณเลี้ยงกับมึงเนี่ยตาหน้าเมียร่วง ถ้าเมียอยากให้เด็กเจอของรายการอาหารมาให้รายการอาหารเออมาตึงเมียก็พึ่งแลแกงจ้อมปลากระพงไงไม่เอาเบื่อ เอือน กูว่ากริงก่อยไว้ไม่อยากเมียว่า ต้มจืดเต่าเบื่อไม่เอาเออก็ไม่กิน ร่วมมิตรทะเลต้มยำไม่เอาไม่อยาก อาหารไปเปิดเห็นก็เขียนว่าเสือร้องไห้เมียกูสั่งเลยให้ร้อยเสือร้องไห้เล็ดข้ามกูอะอ๋อ เห็นเหยียบเสือร้องไห้เกี่ยวไม่ออกเลย ขนาดเสือยังรำ เมียกูยังอีปรำสั่งมากินมึงแหละ สั่งมาเออจ้องเม็ดกรดกันจะบงเลือยังไม่หมดเตียกูกับมัน ว่าดังเหมือนหน้าก้าในวิทยุแต่เกี่ยวกันอยู่ทำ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  ที่นั่งเกี่ยวกันนั่นเด้อ ว่านุกกูบัตตี้คนที่ไต ให้กลางกลางแต่กูหนังโยโตกลางควรก็หนังกรดไก่กันโยเป็นตัวตัวเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามเปรตอยู่ ไอ้เสื้อร้องไห้อันนี้เออ กูด่าเมียกูไอ้เปรต จังไรไปแลเปือนมึงแลเปือนก็กรดไก่แต่นุเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามเปรตอยู่เออ ผ่านเด้อเมียว่า
พี่ลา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 พี่นะ
ใส่แรงงานควันหักแล้วแลกรดกรด
พี่น่ารักเรารักพี่นะ
ว้าวกูไม่รักอะไรใช่เลยงานมึงอะเกลียวกันล่ะอ๋อ มึงไปใช่
ตึกมาอย่ามาดึกดึกกันลงอ่ะดึกกะแจวายปักง่ายลงดึกกะตึกตึกกะแจวายอมหน้ารำบ่
ชอบกง
รำกันร้อยตายเตะแดงเด็กผมไม่ตายกูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก
นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้น
อ๋อกูชอบนะเดี๋ยวเพลงกูร้องเป็นเป้ตามใจนักร้องน้อยตั้งแต่จุกแต่แรกมาโตไอ้เลยก็เจ้ากองเพลงอันไอ้เลยไอ้จังจี้ใบเล็บกรุดนะ
ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บกรุด
เออเพลงไอ้น้ำตาเมียว่ามันกูร้องบ่อย ฉันเห็นดีแล้วของคุณเท่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวใจขา ให้ยาเวินเท้าแข็งปองนุ
ทำได้จันควายแล้วก็เต่าแข็งปอง เฮ้ยแล้วก็นุกกันเลือดใหญ่นี่จริง
ลองเป็นเป้ของนุกก็เป็นโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ควร
กล้อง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  ก้องก้อย
ก้องก้อยได้ทีละไอ้นักร้องชื่อเลย
ที่เราเจอจ้านชอบตึงตึงเราไม่เราตีตุกที่เราตั้งบนหัวเนี่ยเดินตูนเออตูนของหลวง ยังเป็นของแก
ของกูร้องเป็นตุกตาไม่ของกู เพลงกับกูร้องได้ชาติแน่ของตาเออของนู้นปล่อยแต่เลยร้องเป็นเพลงนี่กูตั้งแต่ยอดรักจะรักตู้จ้ายันสั้นว่านไปวันลูกเป็ดซ่อนเป็ดได้ตู้นู่ไอ้ได้ปุ่มพวงดวงอาทิตย์ ไอ้ได้ต้นกีรีสี่ประตู เสรีลุงตีออก
ลุงระว่าง
ไอ้ตีออกว่างได้เลยเปรเดอ ลองเป็นเป็นเนี่ยก้องเปลื่นโปร่งแล่นั่นจับว่าเพื่อนอันนี้เรียกอะไรก็มันเนี่ยสาระเอก็เอยอเคยมีอำนาจเหลือเอ่ยนะเคยเอ่ยเคยปลา มีเคยชายใจสบายเรา ที่เกิดมาก็ปรารถนากันแต่เคย ทุกคนละไม่ว่าใครๆอบตผู้ใหญ่ก็ขาดไม่ได้เลย ได้เงินต้องเอารถออกไปเที่ยวด้านนอกไปหาสามเชย ลักเบี้ยของเมียในพอง พาไปหาละองไปหาน้องนางเคยทุกคนละไม่ว่าใครเล่าคนแก่คนบ่าวก็ชอบกันจังเลย รองเวกเด็กเด็กก็ชอบดีรักอนารีแล้วน้องพี่จำเชย รักกันมากละลายทั้งหญิงทั้งชายชอบกันทุกคนเลย โอ้ไงผู้ใหญ่การ หลักเบียร์นี่จากบ้านก็สมสารไปห้าเคยทุกคนละไม่ว่าจะ น้อยเนื้อกลอยแล้วน้องอนางสามเชย พอบตอนนิดพิศวะ น้องนาค น้องนางเอ่ย เบียร์บางทีถูกลักนะเบียร์บางที เพราะอบตซักแกหลักไปห้าเคยทุกคนละไม่ว่าใครๆ ตัวไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเกลือจะบอกแคบเรือมันก็ต้องใส่เคย
ร้องเพลงให้ดีไงปลอ เดี๋ยวเจ้าภาพชัดโจจัดกับดาดอ
เกย มันได้ลองไก่เพลงนี้
เลียดเม็ดกูเลย
ป๋ามีสวนปาล์มด้วยเลยจ้า
ครับ
คนหลังนั้นใครอ่ะ
เด็กเต่งปั๊ม แมวแกคุยเต่งเต่าแกแล้ว กูเต่งในหัวได้ไต เห็นดูมันป้ามาเกี่ยวกัน
เลยจ้า
กลับมาช่วยตื้อเบียร์ ตื้อเบียร์ให้ป่า
ไม่เคยเห็นหน้าป๋าเลยป๋าไม่อยู่ที่นี่เลยค่ะ
ป่าไม่ใช่คนที่นี่ ป่าอยู่ดู ป่ามา ที่นี้ด้วยความ เบื่อที่ดู
แต่ป๋าไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ป่าคนที่อื่น
มาทำไม
มาตำเล่ ไว้ตำเต้นรถมือจ้อง
อ๋อเลยจ้า
ครับ พอดีจังมายี่สิบคัน แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ตา ฮันในเจอเจียกไว้แล้วนี่เนาะ เสร็จแล้วว่าตาเดือนใดก็ให้จริงยังไม่ได้แรงแล้ว
ป๋าไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะป๋า
จ้า นั่งนานนานเลยนะป่าน้องเอาใจป่าแข็งอะป่าอยู่นาน
เรื่องเอาใจบริการร้านนี้บอกป๋าได้เลยว่าไม่ต้องห่วง อืม
เอาไปเลยยี่สิบ จักแล้วป่าจักแล้ว ป่าเราไม่เจ๊จักตอน
ป๋าใจดีจังเลยให้รางวัลหนู อืม
เอาไปเลยยี่สิบ เว้นไว้ถือข้าวไก่มังเวอป่าเวอ ไว้ลูกไปโรงเรียนมังเวอ
ป๋าใจดีอย่างนี้เลยจ้า
ปันเนี้ยป่ารักเด็ก
ทำไมป๋าหล่ออย่างนี้
พูดจริง
ค่ะ ป๋าหล่อมากเลย บองหลามีภารกิจอะไรที่จะสะสางที่บ้าน ตอนนี้นายบองหลาทำอาชีพอะไร
เรากระหม่อมตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนครับ
อ๋อเป็นสารวัตร
เป็นนายหน้ามายัง
สืบสวนเหรอ
ครับชวนให้บอกใครก็ไปซื้อ
ราคาต่อสวนช่วงนี้ได้ยังไง
ต่อชวนไม่ได้กับเขาเหลือยเบอร์ดิน จะแรกพอได้มั้ง
ไปกันวันนี้ใช้เวลาประมาณสองเดือนแล้วกลับ
ไปมองไปเดินทาง อยู่ที่นี่งานไม่ได้ทำกูคนตกแดดออกเราคนจนต้องใจต้องใจ ไปกันวันนี้ไปหางานทำงานไรทำได้ทำตั้งปีนานเออกูนี่ลูกไล่คน วังเนียนส่งลูกให้เรียนราม
แกจบเลยไหม
ยังเล่มเดียวแล้ว
หนังสือ
บีดตัดยาง กูตัดหักยังเลือเล่มเดียวแล้ว กูบอกแล้วลูกเออปีนี้สู้ไม่จบพอจบเองแล้ว
จบราม
จบชีวิต มันตายโห้งได้สักทีแล้ว มึงแลลูกเพื่อนก็จะนูเรียนจบมาแล้วได้ทำงานเพศสัตว์ลูกเราไว้เด้อจบมาแล้วสัตว์ตั้งปีตัวตัว พึ่งได้ไม่ได้เลยลูกมึงอะมอ
ลูกกูก็เรียนจบเภสัชเหมือนนี่ออกมาขายยาอยู่พักหนึ่งแต่ว่างนี้ติดร้างได้แล้ว
ใช่
ขายยาพิษประเภท ขายยาพาราไม่รวยหาเลยล่ะ
ทำในเรื่องไรโจ้ปีเขา คนเราอยู่อย่าไปเครียดและอย่าไปทำในสิ่งผิดกฎหมาย
และลูกของนายบองหลานี่กี่คนน่ะ
ลูกซ้ำ